出来事があったというのは本当か？
มาแล้ว กลับมากับสรุปอัปเดตประจำสัปดาห์นะฮะ ประจำวันพฤหัสบดีที่ 8 นะ 8 มิถุนายนนะครับ กับการอัปเดตที่ ไม่มี patch note นะ อัปเดตเงียบๆ ไม่แจ้งอะไรทั้งนั้นนะ ไม่มี teaser นะครับ เรามาเช็คกันดีกว่าว่ามันอัปเดตอะไรให้เราบ้างนะครับ เอาไปใน news กันก่อนละกัน กิจกรรมแรกนะ กิจกรรมไต่หอ again นะฮะ กลับมาอีกครั้งกับการไต่หอ กิจกรรมตั้งแต่วันที่ 8 มิถุนายนถึงวันที่ 22 มิถุนายนนะฮะ เป็นเวลาประมาณ 2 อาทิตย์ กิจกรรมต่อมา ดูซิมันบอกรายละเอียดอะไรบ้าง ของรางวัลในกิจกรรมนี้นะ มี skin ใหม่เนาะ แล้วก็ ของตกแต่งห้องนั่งเล่นนะฮะ แล้วก็ มีอะไรอีกไหม อ่ะรอบนี้ไม่แจกตัวละครใหม่นะ มี SSR ใหม่มาเป็น Valiant นะฮะ ชื่อน้องเฟรย่าเฟรย่านักดาบเนาะ มาตู้ใหม่แล้ว กับ rate บวก 1.5% นะฮะ อันนี้บอกรายละเอียด skill ด้วยเดี๋ยวค่อยไปดูกัน อันที่2เอลิซา and โรแนน summon นะ เอลิซาคือตัวน้องหัวชมพูด้านหลังนะฮะ โรแนนคือนักเวท โรแนนเขาว่ามันก็ดีอยู่นะ ผมก็ยังไม่มีเหมือนกัน เดี๋ยวค่อยเราไปดูรายละเอียด skill กันทีหลังแล้วกัน rate บวก 1.5% นะฮะ เอลิซากับโรแนนหารกันคนละครึ่งนะ Step Up summon นะฮะ เป็นของน้อง อีเดนธนูธาตุแสงนะ พูดอยู่นะน้องอีเดนน่ะ อันต่อมา Battle Pass ใหม่ของ Fruya Meditator Battle Pass อ้าว อันเก่าไปแล้วเหรอ ส่องใหม่เนาะ ตัวนี้เหรอ เป็น Battle Pass ของน้องอีเดนนะน้องธนูแสงอุตาย เปิดดีนะเนี่ยเปิดไปไหมขอดูทีดีหน่อย ทีดีเฉยๆนะ แต่ก็สวยดี นึกถึงเมงเลไงไม่รู้ SP เมงเล <laughs> อ่ะนะ ก็ได้อยู่ อันนี้สวยดีอ่ะ ต่อมานะครับ ไปเช็คอย่างอื่นกัน ไปดูกิจกรรมก่อนไหม คลิปนะ เน็กเน็กโอเค เข้ามาดูก่อนว่าแลกอะไรได้บ้าง มีน้องเศษคาซึเนะนักเวทธาตุน้ำนะฮะ SR นะ ได้ job relic เอาไว้เปลี่ยนอาชีพ สปริงจิเตต อ๋อ ได้ของประดับตกแต่งจากอีเวนท์ที่ผ่านมานะฮะ พวกนี้คือมันผ่านมาแล้วแหละ สามารถเลือกแลกรับได้นะสำหรับคนที่ยังไม่มีและอยากได้เนาะ ไม่ค่อยเท่าไหร่เลยอะเดี๋ยว เราไปดูในนี่หน่อยสิ tower ของรางวัล tower หรอ อันนี้คือหินเปลี่ยนอาวุธเนาะ อุ๊อะไรเอ่ย มีแว่นตาอันนี้นะ ก็กาวดีไม่ค่อยสวยหรอก เช็คสิมีอะไรบ้างของรางวัล อันนี้หินเปลี่ยนอาชีพ SSR เนาะ เอ้ยไม่ใช่ <laughs> ขั้นสองเนาะ หินเปลี่ยนอาชีพนะฮะ จะแจกแต่หินเป็นอาชีพจริงเหรออ๋อ ว่าอันนี้ดีหนุนนะ เป็นปีกใหม่เนาะสวยนะ โอ้ได้อยู่ คงเข้ากับแว่นอันเมื่อกี้แหละ แต่ปีกสวยกว่ามากเลย ปีกผ่านนะ ชั้นที่20นะฮะ ได้ปีก สวยๆ ลองไป มีทั้งหมดกี่ชั้นเนี่ย รอบนี้30เหรอ30ชั้นนะ ชั้นที่30ก็เหมือนเดิมนะ ได้ตราไว้เปลี่ยนอาชีพนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราค่อยมาเล่นกัน เรามาดูรายละเอียดคร่าวๆกันก่อนนะฮะ มี Battle Pass เนาะ มีอะไร อีเวนต์นี้คืออันเก่าหรือเปล่าเก่า หมดแล้วแหละ โอ้ตาย อัปเดตแค่นี้เอง อ้อไปส่องตู้กันหน่อยไหม มีตู้เฟรย่าแรกมานะฮะ แล้วก็มี ตู้อีเดนแบบ step up นะ แบบเสียตังค์ โอเค ส่วนรายละเอียดเดี๋ยวเราค่อยมาดูคลิปต่อไปตอนเปิดกาชาแล้วกัน คลิปนี้น่าจะหมดแค่นี้นะฮะ วันนี้หวัดดีนะครับ บ๊ายบายฮะ